อ่ะปีฉลูเนี่ยฉลูคือวัว ท่านดูนิสัยของวัวดิคนเปิดปีฉลูเนี่ย
ฮะ
ในปีชงเนี้ยนะครับฟังให้ดีนะมันก็จะหนักกว่าเดิมในเรื่องงานเห็นไหม
ทำงานเยอะ อืม
เข้าใจยัง สองฉลูเนี่ย มันมีทั้งวัวดีวัวบ้านะฮะ
ค่ะ
วัวบ้าเป็นไงถูกตี
อ่า
ถูกเชือดในโรงเชือดตายฆ่ามึงดื้อนักอย่างเงี้ยนะฮะหรือไปฟิดกันท้องแกวะอะไรแกวะ
ค่ะ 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 อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีฉลูปีนี้ปีชงนอกจากจะต้องระวังเรื่องหน้าที่การงานหนักแล้วยังต้องระวังคำพูดตัวเองความคิดและการกระทำมันจะย้อนทำร้ายตัวเองนี่คือผมอธิบายหลักเหตุผลไล่ไปทีละปีเลยต่อมาฉลูเนี่ยต้องระวังอะไรอีกระวังการถูกอะไรจูงเพราะวัว
ฮะ ค่ะ
มันจะถูกจูงตลอดมันลอยเชือก
อ๋อ โดนหลอกใช่ไหมคะอาจารย์
ระวังถูกจูงชักจูงต่อเลยครับ
ฉลูยังมีอีกใช่ไหมคะ
ต้องระวังอะไรระวังอารมณ์ของตนเอง
อ๋อบางทีวัวบ้า
นะครับ นั่นแหละครับ
อ่าอ๋ออารมณ์
เพราะมันมีเขา มันอันตรายเขามันแหลมมาก
อ่า
เข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังให้ดี
คนปีวัวไม่ยอม
นะฮะ เมื่อผมบอกเหตุตรงนั้นคุณเชื่อไม่เชื่อยังไง คุณพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองได้ครับนะฮะว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นเนี่ยโดยภาพรวมของปีฉลูเนี่ยจะต้องระวังเรื่องอะไรไปบ้าง
ฮะ